ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจ น้องก็บ่ต้องเป็นแฟนกัน คันยากใจหลาย เบื่อหน้าก็หนี อยากก็ไลน์ คึดฮอดก็ไปหา คันบ่อยากฮักผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ด คันซั้นก็กันซื่อๆ ก็ได้น้องหล้า แล้วน้องสิหลงฮักอ้ายก็บ่ว่า คันถืกใจค่อยไปต่อ ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจ น้องก็บ่ต้องเป็นแฟนกัน คันยากใจหลาย เบื่อหน้าก็หนี อยากก็ไลน์ คึดฮอดก็ไปหา คันบ่อยากฮักผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ด คันซั้นก็กันซื่อๆ ก็ได้น้องหล้า แล้วน้องสิหลงฮักอ้ายก็บ่ว่า คันถืกใจค่อยไปต่อ